วิธีนั่งสมาธิ ผู้ฝึกสมาธินั้น พึงนั่งขัดสมาธิ โดยเอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า อย่าพึงนั่งเอียงซ้ายเอียงขวา ก้มหน้าก้มตาหรือเอียงคอ อย่างนี้ก็มิควร เพราะอาการเช่นนั้นเป็นอาการผิดหลัก การนั่งสมาธิ พึงแต่งกายให้สวยงาม ประดุจรูปของพระพุทธรูปที่นั่งอยู่ พยายามนั่งให้เหมือนกับพระพุทธรูปทุกอย่าง มนสิการไว้ในใจว่า เรากำลังสร้างองค์พระให้เกิดขึ้นภายในกายของเรา ทำอะไรก็ให้เหมือนพระ แล้วน้อมพระเข้ามาหาตน พระไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเรานี้เอง การกำหนดกรรมฐาน ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระธรรมเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระสงฆ์เจ้าอยู่ที่ใจ แล้วพึงพิจารณาดูว่ากายของเราอยู่ในลักษณะเช่นไร พยายามดูตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงปลายเท้า ดูกลับไปกลับมาเป็นอนุโลมปฏิโลมอยู่สักพักหนึ่งแล้วหลับตา พิจารณาทบทวนอีก จนเกิดความรู้ชัดในสภาพร่างกายตั้งอยู่ในลักษณะเช่นไร พึงสำรวมจิตให้มาคอยกำหนดทำความรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก อยู่ตรงปลายจมูก หรือตรงท้องน้อย เหนือสะดือสองนิ้ว ตามแต่ที่เราถนัด หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ ระยะแรกนั้น การปฏิบัติพึงกำหนดลมหายใจเข้าออกยาวๆ เพราะสติยังอ่อนอยู่ ขณะที่นั่งอยู่นั้น กายสงบ ก็ทำความรู้ว่ากายสงบ ใจสงบ ก็ทำความรู้ว่าใจสงบ สงบอยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทำความรู้อยู่ตลอดเวลา สุขเกิดก็รู้ ทุกข์เกิดก็รู้ ไม่สุข ไม่ทุกข์ เกิดขึ้นก็รู้ ทำความรู้ทั้งกายใจอยู่อย่างนี้ บางครั้ง ทุกข์กายแต่สุขใจก็มี คิดดีก็รู้ รู้แล้วเฉย คิดชั่วก็รู้ รู้แล้วเฉย อะไรที่เกิดขึ้น ทุกอย่างทำความเฉยให้เกิดขึ้นตลอดเวลา ทำเฉยๆให้มากเท่าไหร่ยิ่งดี จิตจะได้ตั้งมั่นได้รวดเร็ว ถ้าเกิดอาการหาวนอน พึงทำความร่าเริงบันเทิงในลมหายใจเข้าออก อยู่นานๆเข้า จิตก็เกิดสมาธิแนบแน่นจนกายเบาจิตเบา หรือขณะทำจะกำหนดดูใบหน้าของเราก็ได้ ให้เห็นรูปใบหน้าเหมือนกับเราส่องกระจกเงา หรือเอาจิตไปตั้งตรงระหว่างคิ้วก็ได้ ที่เรียกว่าจุดนิโรธสัจจะ หรือเอาจิตพิจารณาไปในกายดูตามกะโหลกศีรษะ ตามกระดูกสันหลัง หรือในปัญจกรรมฐานคือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง แล้วแต่อัธยาศัยของผู้ปฏิบัติ ว่าชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเอาอย่างเดียว แล้วพึงทำให้บ่อยๆเข้า ก็จะเกิดความรู้ความเห็นได้ และจะหมดความสงสัยในพระรัตนตรัยโดยสิ้นเชิง การออกจากสมาธิ ถอนจิตออกจากอารมณ์ แล้วค่อยๆเคลื่อนมือขวา ออกมาทับเข่าขวา แล้วมือซ้ายก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆน้อมศีรษะทั้งสอง พนมตรงหน้าอก แล้วยกจดศีรษะ แล้ววางมือตามปกติได้ ในขณะนั้นให้หลับตา มองดูที่มือที่ค่อยๆเคลื่อนนั้น ให้เห็นด้วยการมีสติสัมปชัญญะเต็มที่ ขอบคุณบทความจากหนังสือคู่มือพุทธบริษัท ทำวัดเช้าเย็นแปล และสวดมนต์พิธีบางบท วัดป่าสามัคคีสิริพัฒนาราม สาธุ สาธุ สาธุ